สวัสดีค่ะ JK โนนำเสนอให้ท่านได้รับชมกับบ้านพร้อมที่ดินนะคะ เป็นบ้าน 2 ชั้นค่ะทุกท่านมีระเบียงชั้นบนด้วยนะคะ พื้นที่กว้างๆขนาด 3 ไร่ 184 ตารางวา ทำเลดีๆค่ะ หน้าบ้านติดถนนดำ อยู่ในซอยสนามบินหล่มสัก โฉนดพร้อมโอนได้เลยค่ะ ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ แปลงนี้เจ้าของต้องการขายในราคา 1,900,000 บาทค่ะ อยู่หล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ อยู่ในแหล่งของชุมชนบ้านกลาง การเดินทางสะดวกสบายค่ะ ตัวบ้านสวยพร้อมเข้าอยู่อาศัยค่ะ มีพื้นที่กว้างๆ สามารถทำเป็นบ้านพักตากอากาศ ทำเศรษฐกิจพอเพียง มีบ่อเก็บน้ำให้1บ่อด้วยนะคะ บรรยากาศดีค่ะ ปลอดโปร่งโล่งสบายเดินทางสะดวกสบายนะคะ และอยู่ใกล้กับสถานที่ท่องเที่ยวเขาค้อภูทับเบิก น้ำหนาว น้ำตกธารทิพย์ อยู่ใกล้สถานที่ราชการหลายๆแห่งเลยทีเดียวค่ะ สามารถเปิดเป็นกิจการคาเฟ่รีสอร์ทได้ด้วยนะคะ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมหรือนัดชมตัวบ้านติดต่อตามเบอร์โทรใต้คลิป นัดหมายวันเวลาล่วงหน้าและไปชมพื้นที่จริงด้วยตนเองก่อนตัดสินใจค่ะ ในวันนี้ JK โนขอลาไปก่อน ส่วนรายละเอียดและเบอร์ติดต่อผู้ขายอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยนะคะ สวัสดีค่ะ